มันจะตกไปได้เปล่าเหอะติดแกงเหล็กเนี่ย มันใหญ่เกินไปไม่ไหว
สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้ององศาก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่ดอยช้างเชียงรายนะคะ
ของเราจะพักหน้าขาวๆเนี้ยมั้ง
ทางไปที่พัก ก็จะผ่านจุดชมวิวเขื่อนแม่สรวยด้วยค่ะ เคยเข้าไปดูรีวิวของเพื่อนๆที่ไปพักกันที่เขื่อนแม่สรวยนะคะ ก็สวยงามน่าไปมากๆค่ะ คลิปหน้าอาจจะมี plan ไปนะคะ แต่สำหรับทริปนี้เรามาพักที่ดอยช้างค่ะ ที่พักของเราคืนนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเย็นที่แดดร่มลมตก หรือช่วงเช้าก็มีบรรยากาศดีสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ บ้านพักที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ ก็คือที่พักของเราคืนนี้ค่ะ เราจะพักกันที่หลังซ้ายมือนะคะ แค่เห็นวิวจากทางเข้าที่พักก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ เรามาชมวิวจากในที่พักกันดีกว่าค่ะ บ้านพักที่เรานอนคืนนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านพักเบอร์หนึ่งค่ะ เปิดประตูระเบียงออกมาก็เจอกับวิวอลังการแบบนี้เลยค่ะ เป็นวิวดอยช้างแบบพาโนรามาเลยนะคะ ระเบียงห้องนี้กว้างมากๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรมาบดบังวิวเลยนะคะ และข้อดีอีกอย่างของการมาพักที่นี่นะคะ เราจะสามารถชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นได้จากที่พักเลยค่ะ ได้มาเห็นวิวทิวเขาท้องฟ้าและสายลมกว้างๆแบบนี้นะคะ รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ นอกจากจะวิวสวยแล้ว ด้านล่างเมื่อกี้ก็เป็นแปลงสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมค่ะ โดยในส่วนของที่พักนะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ ตรงระเบียงก็จะมีอ่างจากุชชี่แบบนี้ไว้บริการทุกหลังเลยนะคะ ซึ่งทางที่พักเขาก็ได้เตรียมตัว bubble ไว้ให้แล้วค่ะ เอาไว้ตีฟองแช่น้ำอุ่นเพลินๆชิลๆกันเลยค่ะ ภายในห้องนะคะ ก็จะมีเตียงใหญ่หนึ่งเตียงค่ะ มีทีวี มีตู้เย็นนะคะ มีเครื่องปรับอากาศแล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ เราก็มาถึงที่พักเกือบๆบ่ายสามนะคะ แดดด้านนอกก็ค่อนข้างจะแรงค่ะ แต่ในส่วนของบ้านพักกลับไม่ร้อนเลยค่ะ เปิดประตูระเบียงมา ก็มานั่งเล่นรับลมโชยๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งน้ององศาทั้งพ่อเลก็พากันมานั่งเล่นตรงระเบียงเนี่ยแหละค่ะ นั่งชมวิวไป รับลมไป ชมวิวธรรมชาติไป บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ที่พักที่เรามานะคะ
เป็นไงบรรยากาศดีไหม
ชื่อบ้านไร่กูดวิวคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทค่ะ
ชอบไหมครับ
ทั้งรีสอร์ทจะมีบ้านพักแค่สี่หลังนะคะ
มีขนมตรงนี้ เดี๋ยวเขามีชุดเบรกมาให้อีกองศาชุดขนมอ่ะ
และที่พักนี้เขาจะมีอาหารรวมให้ทั้งหมดสามมื้อค่ะ
ชุด
จะมีชุดน้ำชาตอนบ่าย
ชุดน้ำชากะ เดี๋ยวเขามีขนมมาให้อีกองศารอแป๊บ
มีหมูกระทะตอนเย็น แล้วก็มีอาหารเช้าค่ะ เราก็พากันนั่งเล่นที่ระเบียงกันเพลินๆค่ะ
แต่ไม่หวาน ยังไม่ได้อ่าน
ไม่นานก็มีชุดน้ำชามาเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็จะเป็นชุดอาหารมื้อแรกของที่นี่นะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ก็จะมีชาร้อน มีผลไม้ มีเบเกอรี่นะคะ น้ององศาเห็นก็ถึงกับร้องว้าวเลยค่ะ ส่วนพ่อเลก็เป็นคนที่ชอบดื่มชาอยู่แล้วนะคะ
ขึ้นเลยลูก
มื้อแรกก็ประทับใจแล้วค่ะทุกคน แล้วที่นี่นะคะ เขาจะมีการนำผักผลไม้ที่ปลูกในรีสอร์ทมาทำเป็นอาหารเสิร์ฟให้กับผู้ที่มาเข้าพักค่ะ อย่างวันนี้ตัวพุดดิ้งสตรอเบอรี่นมสด เขาก็เก็บสตรอเบอรี่จากในสวนนี่แหละค่ะ เอามาทำให้เราทานค่ะ
ฮะผมเหรอ
อร่อยสดชื่นมากๆเลยนะคะ ดูน้ององศาได้เลยค่ะ ว่า enjoy eating กับชุดน้ำชาของที่นี่
สากินเค้กกันสิลูก
เนี่ยเจ้าบูลลี่ข้า
ขนาดไหนนะคะ
และเสียงมัน
พอทานของว่างเสร็จนะคะ น้ององศาก็บอกพ่อเลว่าอยากเล่นน้ำแล้วค่ะ
แต่เสียงมันแตกได้ด้วย
ในรอบนี้น้ององศาก็จะเล่นคนเดียวก่อนนะคะ แช่อ่างจากุซซี่ไปเพลินๆเลยค่ะ
อ้าววะ
พอแดดเริ่มร่มนะคะ แม่โอก็ชวนน้ององศาลงไปเล่นที่สวนด้านล่างค่ะ ไปดูกันนะคะ ว่าที่สวนจะมีอะไรบ้างค่ะ บรรยากาศระหว่างลงบันไดไปที่สวน ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ตรงที่มีรถจอดนะคะ ก็จะเป็นที่พักอีกสองหลังด้านล่างค่ะ
ตายแล้ว
ส่วนที่พักที่เราจองไว้นะคะ ก็จะเป็นที่พักด้านบน เป็นสองหลังที่อยู่ข้างๆกันค่ะ
หลาดจัง
สตรอเบอรี่ที่เขาปลูกนะคะ
ไหนดูดิ
นอกจากจะเอาไปทำเบเกอรี่ให้กับแขกที่มาพัก
เขาเก็บ
เขาก็ให้เราเก็บชิมกันได้ค่ะ ตอนที่น้ององศาลงไปนะคะ ก็มีสตรอเบอรี่แดงๆเต็มสวนเลยค่ะ รสชาติหวานฉ่ำอร่อยมากๆเลยค่ะ
ฉันจะเอาผลไปในกับผลกาวิตี้แลกกับ ผลเอ่อชิงชิงที่มีชื่อว่าหิมะ เอ้าแล้วลูกเมื่อกี้
อยู่กับแม่
ชักดาบออกมา
แดงแดงมาแล้ว
เดินเล่นกันสักพักนะคะ เราก็กลับขึ้นมาค่ะ ก็เจอกับชุดชาบูจิ้มจุ่มแบบนี้เลยนะคะ ชุดอาหารที่เขาให้มาปริมาณโอเคเลยค่ะ ไม่น้อยเลยนะคะ แบบว่าอิ่มจุกๆเลยค่ะ มีหมูสไลด์มาให้สองจานใหญ่ๆ แล้วก็มีชุดผักจานโต มีน้ำซุป มีน้ำจิ้ม แล้วก็มีผลไม้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็นะคะ บรรยากาศบนดอยสวยงามแบบนี้ ก็ต้องกินหมูกระทะแล้วค่ะ ถึงจะเข้ากันค่ะ แต่จะบอกว่าที่นี่เขาให้เลือกได้นะคะ ว่าจะรับเป็นชุดอาหารพื้นเมืองหรือจะรับเป็นชุดหมูกระทะแบบนี้ก็ได้ค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ที่เขาให้มา ก็เป็นน้ำจิ้มอร่อยอร่อยขวดใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ
เอาเนื้อนี้ลองไปปิ้งดูเนาะ
เอามาเลย นี่นี่ได้แล้ว
ได้แล้ว
อืม
หายร้อนยัง
เนี่ย
ที่นี่มันจะหนาวขนาดไหนกันนะ
อ่างค้างหนาวกว่า
ฮะ มันที่นี่ก็จะไม่หนาวแล้วดิ
มันหนาวไม่มากลูก องศาใส่แค่นั้นพอแล้วไม่เหมือนเมื่อคืนเมื่อคืนใส่สองชั้น อืมองศากินหมูห่อผักอีกแล้วนะครับ เวลาที่น้ององศากินชาบูหมูกระทะแบบนี้นะคะ
อืม
น้ององศาก็ชอบเอาผักห่อแบบนี้ค่ะ พ่อเลก็จะทำตามมั่งนะคะ
พอเด็กก็ทำตามแล้วนะครับ
พอน้ององศาบอกกินแบบนี้อร่อยสุดๆค่ะ อืม กินไปดูวิวไปชิลมากอะดูนะ ใช่ไหมลูก กินไปดูวิวไปอะตุ้ยอะตุ้ยเลยค่ะ
ใช่ โอ้ไม่นะ อืม ยิ่งใหญ่ยิ่งอร่อย
อืม สำหรับที่พักที่นี่นะคะ บรรยากาศดีอาหารอร่อยค่ะ เป็นที่พักหลักพันวิวหลักล้านที่อยากชวนให้เพื่อนๆมานะคะ เป็นอีกหนึ่งที่พักที่เราประทับใจค่ะ คืนนี้เราก็จะนอนกันให้เต็มอิ่มนะคะ
องศาครับ
ตื่นเช้ามาก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับก่อน
วันนี้น้ององศาของเราก็ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ
นี่ องศามาดูบรรยากาศตอนเช้านะคะแสงอาทิตย์สวยไหมลูก
อยากมาชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นด้วยค่ะ
<laughs> องศาเพิ่งตื่นค่ะ แต่บรรยากาศสวยมากด้านนอกนะคะ องศาก็ลุกขึ้นมาดูค่ะ นู่นตรงทิวเขานั้นก็จะมีหมอกด้วยนะคะ หมอกจางๆ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ฟังเสียงไก่ขันนะครับ
เสียงไก่ แบบว่า แบะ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 
ไหน
ที่พักที่เรามาพักนะคะ
ไปไปหาน้องแกะกัน
ก็อยู่ใกล้อาข่าฟาร์มวิวฟาร์มแกะด้วยค่ะ
ไปเลยไหม
ไปเลยแต่เราไม่
นั่งรถมาแค่ห้านาทีก็ถึงแล้วนะคะ ตอนเช้าเราก็เลยแวะมาที่ฟาร์มแกะก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับไปทานอาหารเช้าที่รีสอร์ทกันค่ะ ได้ตั๋วมาแล้วค่ะสามใบ คูปองนี้ก็จะไปแลกเครื่องดื่มได้นะคะ เราก็ว่าเรามาตอนเช้าแล้วนะคะ แต่พอมาถึง
ใส่อย่าให้ให้มันทีละอันอย่างนั้นมันกินหมดแหละ
ผู้คนมากมายเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่แดดแรงแต่เช้าเลยค่ะ
องศา ป้อนมันทีละอันไง
เราอยู่กันที่ฟาร์มแกะไม่นานนะคะ
ก็แม่โอบอกแล้วว่าทำอย่างนั้น
ให้น้ององศาได้วิ่งเล่นได้ให้อาหารแกะกันสักพักเราก็กลับกันแล้วค่ะ
ต้องป้อนมันทีละอัน นี่มาอีกตัวหนึ่งแล้วนี่ องศาครับ องศาไปไหนอะลูก
ดูสิคะเพื่อนๆ วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ แล้วแดดก็แรงแต่เช้าเลยนะคะ
มันตกแล้วมันไม่อยากกินหรอก
แต่น้องแกะที่นี่เขาก็เป็นมิตรค่ะ น่ารักทุกตัวกินเก่งทุกตัวเลยค่ะ
เลยครับ
ถาดละสามสิบค่ะ ยังที่อาหารแก
มันมาแล้ว
เอ้ ยอย่าเพิ่ง
<laughs>
อุ้ยเดี๋ยวขาดเลย มันจะหมดแล้วเนี่ย
อันกระทะนั้นเอาคืนดิ
คือตรงไหนอ่ะ พอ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 
เดินเล่นกันแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วนะคะ
อ่ะเครื่องดื่มได้แล้วทุกคน
พอพื้นที่ฟาร์มเขาเป็นเนินเขาค่ะ
องศา
เราก็เอาคูปองมาแลกน้ำดื่มนะคะ
องศาเครื่องดื่มได้แล้วลูก
แล้วเราก็กลับรีสอร์ทกันค่ะ
ก็เลยเครื่องดื่มได้ลูก
โอเคครับ นี่แก้วนี้เป็นแก้วที่สองนะครับของเช้านี้
ใช่ กับเราที่สูญเสียไป
เอามากินข้าวได้เลยครับ
และนี่นะคะเพื่อนๆ พอกลับมาถึงที่พักปุ๊บ ก็มีพนักงานมาเสิร์ฟอาหารเช้าปั๊บเลยค่ะ
เสิร์ฟเครื่องฝั่งนู้นเลยลูก
อาหารเช้าก็หน้าตาดีหน้าตาน่าทานอีกแล้วค่ะ เป็นชุดเบรคฟาสต์นะคะ มีไข่ดาว มีข้าวต้ม มีน้ำส้ม มีผลไม้ แล้วก็มีสลัดอะโวคาโดจานโตให้แบบนี้เลยค่ะ น้ำสลัดเขาก็ทำมาอร่อยนะคะ ที่พักสวยงามบรรยากาศดี อาหารก็เลิศไปอีกค่ะ แนะนำเลยนะคะ บ้านไร่กู๊ดวิวค่ะ พอทานอาหารเช้ากันสักพักนะคะ หนุ่มๆเขาก็ไปแช่อ่างจากุชชี่กันค่ะ ได้แช่น้ำอุ่นตีฟองนุ่มๆ ท่ามกลางบรรยากาศดีๆ มองวิวภูเขาไปเล่นน้ำไป เพลินหนุ่มๆเขาเลยนะคะ รอบนี้น้ององศาไม่ได้ลงคนเดียวค่ะ พ่อเลก็ลงมาด้วยนะคะ อ่างจากุชชี่ที่นี่ไม่ใช่อ่างเล็กๆค่ะ แช่สองคนได้สบายๆเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ
องศาชูสองมือหน่อยเย
ก็ขอส่งท้ายด้วยภาพวิว้ทิวเขา และน้ององศาที่กำลังเล่นน้ำอยู่ค่ะ
ผ่านมาทางแม่ดิ
เป็นการมาพักที่ดอยช้างครั้งแรกเลยนะคะ
เยี่ยมไหม
แล้วก็ประทับใจมากๆด้วยค่ะ ดอยช้างเขามีที่ให้เที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มดอกไม้ ฟาร์มแกะ ที่พักแต่ละที่ก็สวยงาม คาเฟ่ก็เยอะค่ะ บอกเลยว่าเราไปไม่ทั่วนะคะสำหรับทริปนี้ ทริปหน้าคงต้องมีมาซ้ำค่ะ และสำหรับคลิปต่อไปนะคะ เราจะเดินทางไปที่ดอยอินทนนท์ค่ะ มาเที่ยวเหนือทีไรนะคะ ไม่ปักหมุดดอยอินทนนท์ไม่ได้เลยค่ะ น้ององศาติดใจมากๆเลยนะคะ แม่โอก็ชอบมากเช่นกันค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ